แรกจะเป็นของผู้แข่งขันคนไหนนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมทีนะครับวันนี้อยู่ในช่องทีทำมันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลตามเคยนะครับ เป็น
ออมสิน
คามาโดะทันจิโร่นะครับ แล้วก็ อีโนะสึเกะนะครับนี่ครับ
น้องภูมิครับ น้องภูมิครับ
ทันจิโร่นะครับ
หนึ่งคะแนนครับ
อันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมมีแล้วคืออันนี้ผมมาหายายเฉยๆแล้วพรุ่งนี้ผมจะกลับนะครับ
ตอนที่ตัดสินเสียงแรกเป็นน้องภูมินะครับคือ รู้สึกกังวลใจใจเต้น
แล้วก็อิโนะสึเกะแบบถอดหมวกหมู
แรงมากนะ เพราะฉะนั้นเสียงต่อไปถ้าน้องภูมิได้เข้าสู่รอบต่อไปทันที
มีดาบมาให้นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ
ถ้าออมสินได้ลุ้นต่อเสียงที่สามคนที่สองใครครับ
นี่ครับ แต่มันก็ถ้าเราขยับแรงๆมันจะ
อาโนตครับ
เนี่ยมันจะไม่ติดครับทุกคน
มันมีความที่
เพราะมันจะนิ่มๆไง
แบบผมเนี่ยรักพี่เสียดายน้องจริงๆอ่ะถ้ามันเลือกทั้งสองได้
อันเก่ามันหายไปแล้วไง
ผมต้องเลือกทั้งสองแล้ว
นี่นะครับ
แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะเลือกใคร
โอเค
คนนั้นก็คือ
ผมใส่ก่อน ก็
คะแนนที่สองนะครับคะแนนนี้สำคัญสำหรับทั้งคู่จะเป็นของใครครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ ทุกคนข้างนี้มันไม่ค่อยแน่นอ่ะ
มาตามลุ้นกันนะครับ
โอเค ได้แล้วครับ มาเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีประกอบ
ออมสิน
อันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวขอเอาดาบออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงนี้ออกมา
ออมสินครับออมสินนะครับเอาละครับ
ขั้นตอนง่ายๆครับ ก็คือเนี่ยจับตัวมัน
ตอนนี้โอ้ ออมสินนี่ถึงกับจับหัวใจเลยนะ
มาใส่ถาดนะครับ คือเขาจะมีรูเล็กๆกับรูใหญ่ๆเพื่อจะได้ไม่ต้องใส่ผิดรูนะครับ
ออมสินเหมือนโล่งอกแต่ทางนู้นไม่โล่งอกนะ ก็หลังจากที่
นี่
เสียงสองออกมาก็เป็นพี่ออมสินนะครับลุงก็รู้สึก
ใส่เลย นะ เอ๊ะ
กลัวครับ แล้วก็แบบ
นี่เหมือนเดิม
หวั่นใจเลยว่า เอ้ย อาจจะไม่ใช่เรานะอาจจะเป็นพี่ออมสินนี่แหละที่ได้ผ่านเข้ารอบไป
นี่ครับแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ดาบลงไปแต่ทุกคนเห็นไหม
ครับผม โอ้โหเอาละครับ
ดาบมันจะ
นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เราแข่งขันกันมาเลยนะฮะ
ไม่เหมือนเดิมนะครับคือดาบ ของทันจิโร่อันเก่าของผมอ่ะ
ว่ามีการเสมอกันเกิดขึ้น
มันจะดำไม่หมดนะครับ
เพราะฉะนั้นบีบหัวใจอีกแล้วครับ คนสุดท้าย
นะครับ
พี่สุครับ เป็นคนที่ต้องตัดสินด้วยว่าสองคนนี้เด็กสองคนนี้
โอเค นี่เลย
ใครจะตกรอบใครจะเข้ารอบเชิญครับ
นะ
ก่อนตัดสินป้าสุอยาก
คือผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
พูดอะไรนิดนึงกับออมสินแล้วก็ภูมิลูก
คือผมต้องรีบไปอาบน้ำนะครับ
ป้าสุเป็นนักร้องลูกทุ่งมาเกือบ40ปีนะลูกนะ
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็เป็นลูกทุ่งสายภาคกลางด้วย
บ๊ายบาย